ดีขึ้นแล้วนะครับ
ผู้แข่งขัน
ต้องมีอยู่แล้วนะครับวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราแหมเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินทั้งสามท่านนะครับท่านแรกครับคุณพรณภาเทพธิกรคุณสุยครับ
ค่ะ ท่านถัดไปนะคะเรียกกันย่อๆง่ายๆคุณนีโน่ค่ะเมธานีบูรณสิริค่ะ
อะไรเลยเหรอ
กลับมา
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้เห็นคุณเต้นเลยอยากเต้นบ้าง
เออท่านที่สามนะครับสวยเซ็กซี่ไม่ส่างคลายนะครับคุณราชนกภูลพระลินครับ ตกลงต้องภูเลยนะครับ
ควรแล้วผลิต
เออ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ
ภูและพันหลินเนี่ยนะ
เมื่อกี้มีเพลง
ลิ้นรัวฟันไงก็ถูกนะ ครบหมดแล้วนะคะเห็นพร้อมหมดแล้วนะคะแต่เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาชมดูว่าในรอบลงเพลงลงภาพใครจะได้คะแนนนำค่ะ
ครับผม สักครู่เดียวครับ
Jukebox Game.
อ่า กลับเข้ามาพบกับเรานะคะ Jukebox Game นะคะในการแข่งขันรอบแรกรอบลงเพลงลงภาพ
ลงเพลงลง
ช่วงลงเพลงลงภาพ เสนอโดย บริษัท Procter and Gamble Manufacturing ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายสินค้า Oil of Ulan เพื่อผิวพรรณอ่อนเยาว์ผิวหน้าอ่อนวัย
ในรอบนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับเรามีภาพให้ดูภาพหนึ่งนะครับแล้วก็มีเพลงให้ฟังสามเพลงแล้วก็มีปรัชนีให้อยู่อีกหนึ่งคน นี่นี่อ่ะอ่านดูง่ายๆเลยครับผมมีภาพอยู่ภาพหนึ่งเป็นภาพที่ดูดีมากเลย
ทำไม อ๋อคุณมีตัวอย่างมา
มีตัวอย่างนี่สมมติว่าดูดูภาพนี้นะครับดูดีจริงๆเลยลองลองฟังเพลงที่เข้ากับภาพนี้มากครับ
ใครอ่ะน่าเกลียดจังเลยอ่ะ
ไหนภาพ
ดูดีมาก
เพลงอะไรอ่ะ อ๋ออุ้ยหล่อจังอะเหรอ
เห็นไหม
นี่แค่มองสบตา
เห็นไหมง่ายๆเหมาะจะตายเหมาะจะตายภาพนี้
ยศ ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมผู้แข่งขันของเราเริ่มมีความคิดเห็นเป็นส่วนตัวบางท่านบอกว่า จริงๆแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นพี่เลือกนะคะพี่จะเลือกเพลงนี้ค่ะเพลงนี้
พบาลเจ้าขา ชั่วช้าทำไมไม่ตาย ชั่วช้าเนินชัง
อ๋อเลยไม่ต้องแล้ว
เป็นอย่างไร
เห็นไหมมองไหม อ่ะ
ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ยอกันนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ผมว่าอีกสัก
พี่ปุ๊ก
ค่ะ
เพลงอีกสักเพลงก็ได้นะ
เพลงอะไรคะ
เฮ้ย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 เจ้ากบ
ไอ้เจ้า แหม ยุยงส่งเสริมแล้วเกินนะครับไม่ได้นะเล่นแรงไปเดี๋ยวพลาดนะ
ทำไม
อ้าวพลาดนี่ไง
อ๋อ
สนับสนุนรายการโดยผู้แทน
ผู้สนับสนุนรายการของเรา
โอ้โห โอ้โหท่านต้องไหว้ท่านตลอดท่านมาเยี่ยมดูเราทุกคนเลย
โอ้ย โอ้
เรามาชมภาพกันดีกว่า
ดูภาพเลยนะครับแน่ดูสิครับว่าภาพในวันนี้เนี่ยเป็นภาพอะไรโอ้โหเป็นเด็กน่ารัก
ครับ
เป็นไงน่ารักไหมคะ
ทั้งสองคนครับ
กำลังเล่นหยอกเอินกันอยู่เห็นภาพนี้นึกใครนึกถึงเพลงอะไรได้บ้าง
กำลัง ครับ
อืม
นึกถึงเพลงอะไรด้วยบ้างครับเพลงนี้
มันก็มีได้หลายเพลง
มีเด็กหน้าตาจิ้มลิ้มโอ้
นึกออกไหม
อ่ะพอนึกถึง
ถ้านึกไม่ออกเรานึกให้ดีกว่านะคะเราไปฟังเพลงของเราซะเลยดีไหมคะเพลงแรกค่ะ
ไม่เป็นไร ครับผม เจ็บ
แต่หน้าอีหนูนะหน้าหน้าอีหนูได้อารมณ์
อีกนานของ
อีกนาน
มากนะหน้าอีหนูได้อารมณ์มาก
เจ็บมาก
แล้วดูตาเขาเล็งสิแหมเล็งเชียว
โอ้โหนี่
ได้นะ
นะครับ
ไง
เพลงนี้ได้นะอ่าได้อารมณ์
ได้ได้
ยังมีอีกสองเพลงนะครับเพลงที่สองครับ
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม
ให้มันแตกเลย
แตกหักของมาชา
เพลงแรกนี่ของคนนี้เพลงที่สองนี่ของคนนี้อ่า
เพลงที่สองของคนนี้
ช่างพูด
ดูซิเพลงที่สามจะเป็นของใครนะครับฟังครับ
อ่า
อย่างนี้เขาเรียกโดน
นี่ก็เป็นเป็นบทสรุป
อ่าก็ตกลงว่าสามเพลงนี้เราฟังแล้วเข้ากันดีนะเข้ากันได้ทั้งหมดนะคะแต่จริงๆแล้วยังยังทายอะไรไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปรู้จักปรัชนีของเราก่อนอ่า
ของเราครับปรัชนีในวันนี้ของเราก็คือ
แวว <laughs> สวัสดีครับ ผมในโน้ตเชิญยิ้มลูกคนที่สามของพ่อแม่ครับ <laughs> แหมวันนี้มาท่านผู้แข่งขันทั้งสามท่านคงจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคราวนี้ก็ต้องมาเดาใจกันละครับว่า ผมจะเลือกเพลงอะไร แต่ย้ำผมเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่นเขาคิด เอ้าลองทายดูว่าจะตรงกันไหมตรงก็โชคดีไปเลยกันแล้วกันเออ
โอ้โหมีมีแอบย้ำนะคะว่าผมเนี่ยคิดไม่
มันมีอะไรก็ลืมอ่ะ
ไม่เหมือนใคร
เหมือนคนอื่นอ่า
คุณสุยครับคิดว่าจะลงตรงกับพี่โน้ตเพลงอะไร
พี่โน้ตจะเลือกเออเลือกเพลงอะไร
พี่โน้ตเหรอเขาจะต้องเลือกอะไรที่มันสัปดนสัปดน
หา
ได้ชมอะครับ
มีมันมีเพลงไหนสัปดนหรือเปล่าคะ
เพลงนี้ไงเพลง
ให้มันแตก
ให้มันแตกเลย
เลยดี
เลย
เออของมาช่าเนี่ย
กว่า เพลงแตกหักของคุณมา
ให้มันแตกเลยดีกว่า
แหมแก้วแตกก็ไม่เห็นสัปดนเลยตัว
นะแก้วแตกก็ได้
นัดนัด
มันไม่มัน มันไม่ใช่เรื่องสัปดนเลย
แสดงว่าคุณสุยคิดไปไหนแต่ไหนก็ไม่รู้นะ
คิดไกลไปนิดนึง
ตกลงคุณสุยเลือกให้มันแตกนะฮะ
ไม่ใช่ ให้มันแตกเลย
ให้มันแตกเลยดีกว่า
คุณโน่ครับ
ของคุณมาชาคุณโน่อะ
คุณโน้ตครับคุณอย่ามาหลอกให้ผมไขว้เขวเลย <laughs> ไม่มีวันครับผมว่าความรู้สึกจริงๆนะครับของคุณโน้ตมัน อืมเพลงเดียวคุณสุยครับ
แม่แล้วเกิน
อะไรอะครับเพราะว่าคุณโน้ตจะต้องนึกถึงเนี่ยให้มันแตกเลยดีกว่าให้มันรู้ไปพวก
อ่ะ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  ไม่ต้องอธิบายอ่ะไม่ต้องอธิบาย
อ่าอ่า
อ่ะคุณนกค่ะ
นกเหรอโอ้โห
อาจจะมีแนวคิดอื่น
หน้าขนาดนี้วัยปูนนี้แล้วเจ็บนี่ อีกนะ อ๋อเห็นไหม
เด็กโดนไม่ใช่คุณโน้ตโดน
เอาเหรอ เขาก็ต้องนึกว่าตัวเป็นตัวเขาส
อ๋อเหรอ
อ๋อเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งถกเถียงกันนะฮะ
ิ
ครับ
เรายังไม่รู้ว่าคุณโน้ตจะจะทายเพลงอะไรนะเลือกเพลงอะไร
อ่าฮะ
ไปชมคุณโน้ตพูดดีกว่าค่ะ
ป้าบเขาให้ <laughs> โดนขนาดนั้นก็ให้มันแตกเลย
ก็เป็นว่าคุณสุยกับคุณนีโน่รับไปท่านละหนึ่งคะแนน
และคุณนีโน่ได้ไปคนละ หนึ่งคะแนนนะครับสำหรับคุณนกนะครับปกติแล้วเธอจะเดาใจผมถูกแต่วันนี้ต้องไปเดาใจพี่โน้ตก็เลยไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะจ๊ะนกจ๋า
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวช่วงหน้ามาอีกนะจ๊ะ
ทีเวลาพูดกับผมคุณนีโน่จะตอบอะไรดีคุณนีโน่ตอบอะไรดีพอคุณโน้ต
ไม่ต้องเลย
มันเป็นธรรมดาค่ะเป็นธรรมดานะคะก็เป็นว่า
ไปว่าเขาแหม
อยากจะดูเหลือเกินว่าคุณนก ของคุณไก่นะคะโอ้โหเนอะ
หรือว่าคุณสุยของคุณตุ๊กไหม
คุณโน่ของคุณตุ๊กก็ได้
เอาคุณโน่ นะครับคุณโน่ดีกว่าในรอบต่อไปนะครับกับรู้แล้วร้องเลยจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
เข้าสู่ รอบที่สองการแข่งขันกับรายการจุ๊บบอกของเรานะครับรอบนี้คือรู้แล้วร้องเลย
ช่วงรู้แล้วร้องเลย เสนอโดยพิเศษทุกโอกาสด้วย วี โอ วิสกี้ไทย ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัท ยู ดับเบิลยู ดี Marketing จำกัด
กติกา
มันง่ายมากง่ายจนแบบจะอธิบายทีไรถึงขำ
อ๋อ คุณโซมาอ่านมาสิ
อย่ารีบไป
ใครอยากอ่ะ
เสียงมันเป็นไง เดี๋ยวอธิบาย
มันง่าย มันง่าย
ง่ายมากเลย
นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มีเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมหกข้อ โอ้ยเล่นเลยเล่นเล่นเลยเล่น เล่น
เนี่ยคุณจะทำอย่างนี้ท้องแข็งหมดแล้ว
เลือกไปคนละอันถ้าตอบถูกได้คนละหนึ่งคะแนน
นี่ อันนี้อันนี้ง่ายนี่ง่ายกว่าพออีกครั้งหนึ่งแย่งกันทุบ ทุบได้ต่อไปข้อที่สี่ได้กี่คะแนนนะ
สี่ก็เป็นสองคะแนน
สองคะแนน
สามคะแนนเดี๋ยวก่อนแล้วข้อหกนี่สี่คะแนน
สี่คะแนน คุณดิโน่เป็นไรคะ
ผมเริ่มไม่ไว้ใจตัวเองแล้ว มา มาถูกรายการหรือเปล่า
ถูกค่ะ
อย่างนี้ง่ายๆนะครับแค่กดนิดนึงนะครับ
ง่ายโอ๊ย ตายแล้วเหนื่อยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน คุณโน่นี่ยังรับซื้อขายของเก่าอยู่ครับเหมือนเดิมนะแล้วคนเก่าๆนี่ไปไหนหมดแล้วคนเก่าๆ
มีกิจการ แกเอาไปขายหมดไง
เป็นไงเรา
ใครเป็นแฟนแกระวังตัวนะ แกจับไปยืนในร้าน แกจะโละขาย
ครับผมกติกาในรอบนี้ก็ง่ายๆถ้ารู้แล้วร้องเลย
คิดว่ารู้เรื่องรู้เรื่องแล้วนะคะ
อ่ะอ่ะที่โจทย์โจทย์เอาสมมติตัวอย่าง
ไม่ต่อได้ไหม อาโจทย์สมมติว่ายืนเล่นกันอยู่เนี่ยคุณสมพลขอให้ร้องเพลงที่เกี่ยวกับช้าง
ครับ ก็ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ง่ายมะง่ายมะง่ายมะ
ง่าย
ถ้าคุณสมพลทำได้ใครในโลกนี้ก็ทำได้ ง่ายง่าย ง่ายง่ายไง
คุณนีโน่สนใจรับซื้อของเก่าชิ้นนี้ไหมครับ
อย่าเพิ่งขายนะเริ่มเล่นเริ่มเล่นเริ่มเล่น
เริ่มเล่นเลยไอ้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ
อ่ะ
เราจะเริ่มที่คุณสุยก่อนนะครับเลือกข้อที่ไหนครับหนึ่งถึงหกครับ
อ่ะคุณสุด หนึ่งถึงหกค่ะ
สองค่ะ
สอง
ข้อที่สองนะครับ
ทำไมไม่ขำเหรอฮะ เราต้องขำมันก่อนมันจะเป็นกำลังใจให้เรานะคะข้อที่สอง
ครับ โจทย์โอ้โหโจทย์ข้อนี้ง่ายมากเลยนะครับเอ่อคุณสุยนี่เกิดที่เมืองไทยโตที่เมืองไทย
ไม่ยากไม่ยาก หยุด หยุด
หยุด
ไม่เห็นท่านเลยอ่ะ
เอาท่านมาเมื่อไหร่อ่ะ
คุณสุยคุณสุยคุณสุยมองไปทางท่านหน่อยญาติ
สนับสนุนรายการโดย
กันไม่กดอ่อนเลยท่านอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าท่านเนี่ยเข้ามารู้จักทางดีแล้วนะครับ
กันเองเพราะว่าเป็นญาติเราอยู่แล้วนะ
ครับอ่ะข้อนี้นะครับคุณสุยเกิดและโตเมืองไทย
อ่า
อ่า
คุณนีโน่ที่ที่ไหนปาปัวนิวกินีใช่ไหมครับ
เห็นเป็นพวกสลามันเดอร์ไงไปเกิดตรงนู้น
อ้าวแกหาเพื่อนแกเกิดนิคารากัว
ใกล้ๆกันอ่ะแต่ข้อนี้ใครที่ว่าเกิดหรือว่าโตในเมืองไทยนะครับต้องร้องเพลงได้คุณสุยร้องเพลงนี้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า คุณสุยก็หน้าหวานหน้าออกไทยเหมือนกันนะมีส่วนของไทยร้องเพลงไทยเดิม
ไทยเดิม
โอ้โหเยอะแยะมากสมัยเราเป็นเด็กๆก็มีนะครับ
เด็กๆเรามีเรียนนะคะมีเรียน
ร้องเพลงไทยเดิมให้ฟังสักหนึ่งเพลงสิครับเริ่มได้
อ๋อ โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่เมื่อว่ารักเจ้าสาวคำดู
คุณจะยืนตรงนี้ไม่ได้กินคุณนีโน่ไปทำแทน
งั้นกลับงั้นกลับ
รับไปแล้วหนึ่งคะแนน
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เห็นไหมเก่งอยู่แล้วง่าย
โอ้โหเมื่อกี้เราก็ลุ้นนะคะแสดงว่าตอนเด็กๆต้องเคยเรียน
เรียนเรียน
นะครับ
อ่า
ใครๆก็เรียน
เป็นสองคะแนนนะคุณสุยเป็นสองคะแนน
ร้องเพลง เป็นสองคะแนนแล้วครับคุณสุยครับ
คุณนีโน่ยังหนึ่งคุณนก ยังไม่มีอะไรยังไม่ต้องตกใจอีกเยอะคะแนนคุณนีโน่นะคะเหลือหนึ่งสามสี่ห้าหกสองหายไปแล้วเอาข้อไหนคะ คุณตอบหรือคุณจะอะไร คุณจะเอาห้าหรือคุณหัวเราะ
ข้อห้าครับ
อ๋อ
ตายแล้ว
โอ้โห หุยง่ายจังเลยอ่ะ
ง่ายอีกแล้ว
นักร้องลูกทุ่งนะคะเพลงก็ต้องมีเพลงลูกทุ่ง นักร้องลูกทุ่งที่ดังที่สุดในยุคพศนี้คงไม่พ้นผู้ชายคนนี้
เดี๋ยวก่อนคุณจานีผมเป็นดีเจนะครับไม่ใช่นักร้องนะครับพูดถึงผมหรือเปล่า พยายาม
แล้วคุณรู้ว่าคุณเป็นดีเจอะใครที่ดังโอ้โหพอพูดปั๊บ
ถ้าเป็นหนึ่งทศวรรษต้องเป็นพี่เบิร์ดในด้านของเพลงไทยสากลแต่ถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งคนนี้คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
อ่ะลูกทุ่ง
โอ้
อ๋อ เป็นไงเป็นไง
ง่ายจะได้เลยเนี่ยไม่ต้องทำหน้างง
แล้วบทเพลงที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่ว ทั่วบ้านทั่วเมือง
เอาเลยเปล่า
โอ้
เอาตอบเลย
ย
แก
ยังไม่ได้ถามเลยคุณจะตอบอะไร
เห็นไหม มันง่ายจัด
ยังไม่ทันจะบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ใส่คะแนนมาก่อนใส่คะแนนมาก่อน
เดี๋ยวยังไม่ทันจะบอก
อ๋อเหรอ
ให้ร้องเพลงที่โด่งดังไปทั่วเมืองทั่วฟ้าของคุณมนต์สิทธิ์คุณคิดว่าเพลงอะไรตอบก่อน เพลงอะไรสั่ง
ตอบก่อนนาง
อ้าวสั่งนางก็ร้องหน่อยสิคะ
แก้วตา
ไม่ใช่
หันมาฟังพี่สักหน่อยใช่ป่ะ เจ้าคอยไรนี่ยาข้ามไปนู่นเลยได้ไหม ข้าม
คุณนีโน่สองคะแนนแล้วนะครับโอ้โหง่ายเห็นไหมง่ายจริงเลย
ง่ายง่ายมากง่ายมากคุณนกใจดีๆใจเย็น
ตายแล้ว
คุณนกแบบไม่ต้องเล่นแล้วก็ให้ไปเลยได้ไหมคุณยานี
อืมน่าเกลียดให้คะแนนอะไรคะคะแนนขาสวย
อืม อย่างนั้นนะครับคุณนกเลือกข้อไหนครับ
คุณนกเลือกค่ะ เหลือหนึ่งสามสี่หกค่ะ
เอาเบอร์ เออเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่นะคะ
หายหรือเปล่า
ชอบเบอร์นี้เหมือนผมเลย
ชีวิตจะแย่งเขาเปลี่ยนเบอร์มา
เหรอ เปลี่ยนละกัน
นะครับอ่า
ไม่ยากไม่ยากใจเย็น
เห็นคำคำนี้พอพูดแล้วก็จะรู้สึกอบอุ่นทันทีคำนั้นก็คือคำว่าแม่ นะครับเพราะว่าแม่เป็นผู้บังเกิดเกล้ามีบุญคุณนะครับชุบเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กนะครับจนถึงตัวเราโตคุณแม่ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยบางคนนี่มีลูกมีหลานออกเรือนไปแล้วคุณแม่ยังดูแลอยู่ยังห่วงอยู่
อืม กลับมาเลี้ยงให้อีก
มีบทเพลงที่พูดถึงคุณแม่มากมายเหลือเกินนะครับมากมายจริงๆอยากจะให้คุณนกร้องเพลงที่เกี่ยวกับคุณแม่
ได้
ให้ผมฟังสักหนึ่งให้ให้คนอื่นฟังด้วยสักหนึ่งเพลงครับเริ่มได้
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอน เปล
โอ้ มากเลยพี่น้อง ได้ไปหนึ่งคะแนนตามข้าม
เป็น หนึ่งคะแนนนะครับคุณนีคุณนีโน่คิดถึงแม่คนไหนนะครับ
นะคะ โอ้
สงสารแม่ มันร้องไม่เพราะ
ร้องได้แค่นี้ก็บุญแล้วนะ
ร้องไม่เพราะก็เรียกว่าเธอก็ได้ความซาบซึ้งเราก็นึกถึง
ใช่
ได้ได้ได้
เออตอนเด็กๆกลับมาที่คุณสุยอีกแล้ว
ตอนนี้ต้องแยกกันกดแล้วนะครับเพราะว่าข้อนี้จะเป็นสองคะแนนสามคะแนนและสี่คะแนนแล้วต้องเริ่มแยกกันกดมือไว้ที่ปุ่มได้เลย
นะคะ อ๋อใช่ต้องเริ่มแยกแล้วเนาะ แล้วฟังเสียนะคะต้องบอกว่ากดหาได้
วางไว้ได้เลยป่ะครับ
ไว้ที่ปุ่มได้เลย
แต่ต้องต้องหลังสัญญาณที่พูดว่ากด
ครับ
นะจ๊ะ
จึงกดนะคะ ห้ามกดก่อน
กฎกติกา
กฎกติกามารยาทนะคะหลังจากกดแล้วห้าวินาทีต้องตอบไม่ตอบถือว่าหมดสิทธิ์ไปเลยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะข้อนี้กี่คะแนนคะ
ข้อนี้สองคะแนนครับ
นะคะฟังดีๆนะคะ
กด
ยัง
ยัง คุณจะตอบอะไร
แผนการชั่วร้าย
ใจร้ายมากเลย
ฟังฟังเราสั่งเราสั่ง
แล้วจับมือกันว่าจะช่วยกัน
อ๋อเหรออ๋อ
นี่เดือนอะไรโอ้โหนี่คุณได้ยินเสียงมาครึน
คลืนคลืนเดือนนี้ก็เป็นเดือนปลายเดือนตุลาคมละไปปลายละ
ครึนครึนครึน ล่ะฝนตกนะคะ
ครับ
พอหมดเดือนนี้ก็ไป หน้าใหม่แล้วฮะหน้าหนาวแล้วแต่นี่ฝนตกพอพูดถึงฝนฮะฟังเสียงฟ้าขนาดนี้ก็นึกถึงเพลง เพลงที่มันเกี่ยวกับอะไรแบบแม้ฝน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 แต่ไม่ใช่ผู้หญิงชื่อฝนนะฮะ
อ่าเพลงที่เป็นเกี่ยวกับฝน
เพลงที่เกี่ยวกับฝนซึ่งไม่เยอะ <coughs> พร้อมไหมคะ
ฝนติดคอ
เพลงที่เกี่ยวกับฝนพร้อมแล้ว
กดครับ คุณนก
โอ้โหไวมากคุณตอบค่ะ
น้องคะ
ร้องค่ะ
โอ้ย
ฝน
เหตุอันใดเพราะความรักเธอเริ่มต้นชายทุกคน
ให้ทุกคนหลีกไกล
หลีกไกล เอ่ออะไรไม่รู้แล้ว ได้เกี่ยวกับฝนไหมเนี่ยเกี่ยวกับฝนยังไงอะ
เพลงนั้นคือ เจ้าสาวที่กลัวฝนนะครับ
มันเจ้า มันเจ้าสาวที่กลัวฝนแล้วมันเกี่ยวกับ
ใช่ใช่แต่ว่าเผอิญ
กลัวฝน
ฝนไหม
เสียง
ได้ได้
เสียงแห้งกระทันหันยังไม่ถึงคำว่าฝน
อืม
พอฝนทำเธอเปียกพรำไปอะไรก็ไล่อย่างเงี้ยนะฮะอะไรก็ได้ไปแล้วไม่น่าเชื่อนะได้ไปสองคะแนนเป็น
เปลี่ยนแปลไป มันเกี่ยวไหมอ๋อได้อะไพ่
เป็นสามคะแนนนะครับ
สามคะแนน แต่
ตายแล้วเกือบ
ข้อถัดไปนี้ไม่ต้องตกใจนะคะขึ้นมาแล้วเป็นสามคะแนนทุกคนก็จะมีสิทธิ์นำและแซงกันได้นะยังตีตื้นได้ฟังดีๆค่ะ
ต้องไวเหมือนคุณนกนะคุณนกเก่งจริงๆกดก็ไวร้องเพลงก็เพราะ
เก่งไหมคะ ต้องเป็นรูมาตอยเหมือนนก
อืมน่ารัก
ข้อ
เนี่ยระวังไขข้อหลุดเปิดได้วุ่น
จริงๆเลยนะครับ ข้อนี้นะครับคุณสุยเคยรำวงไหมครับ
กินยาประตง
เคย
เคยรำวงต้องรำสวยมาก
ทุกท่านต้องเคยรำเคยรำ
คุณโน่เป็นผู้ชายก็เคยเหมือนกันไหมฮะ
เคยครับเคยกินลำครับ
ไม่ใช่
ฮะ
รำนะกินรู้ด้วยว่า
รำวง
ลำวงครับลำวง
อ่าเคยรำวงกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าประเทศชาติเรานะประเทศไทยนะครับรำวงต่างชาติต่างภาษาก็รู้จักเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยเราอันนี้ก็เป็นการเซิร์งอย่างหนึ่งนะครับเรียกว่าเซิร์งหนีสามีนะครับ
รำวง เซิงบ้านคุณเหรอ
ไม่รู้สิ
มีเหรอเซิงหนีสามี
เอาละทีนี้อยากจะให้ ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสามท่านเนี่ยนะครับ ร้องเพลงที่เกี่ยวกับรำวงเพลงอะไรที่แหมฟังแล้วรำวงต้องรำวงจริงๆนะเอาละมืออยู่ที่ปุ่ม กดครับคุณสวยครับ รำวงห้าวินาทีครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ก็ดองเต็มตลิ่ง เราทาง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงอ้าว
สนุก แม่มืออ่อนจัง
ลอยลอยกระทง
ไม่ต้องเหรอ
อย่า
อย่าอย่า
พันมากไปคุณนีโน่
อ๋อเหรอ
ได้รับไปนะคะสามคะแนนเป็น
ไปอีกสามคะแนนเป็นห้าคะแนนครับ
ข้อสุดท้ายคุณนีโน่ต้องเร่งเพราะถ้าเร่งทุบได้ตอบได้ก็มีสิทธิชนะเหมือนกัน
เข้ารอบทันที
ปกติเคยเป็นคนกดเก่งนะ
วันที่ไม่กดไม่เก่ง
ทำไมกดไม่ติดเลย
นะคะทุกคนต้องเร่งมือประมาทไม่ได้นะถ้าใครทุบได้ก็ชนะไปเลยเหมือนกันและตอบได้นะคะ
ตอนนี้สี่คะแนนนะครับ
โอ้โห ยาก
ยัง
ยังไม่ได้ถาม
ยังเหรอ
โหยมุกนี้เขาเลิกเล่นแล้ว
หยุด คุณหัวเราะอะไรอ่ะ
ผมหัวเราะที่เขาบอกว่ามุกนี้เลิกเล่นแล้วน่ารักมาก
เลิกเล่นแล้ว
คุณสมพลถามหน่อยเหอะ
ทำไมครับ
คุณเคยผ่านการศึกษามาหรือเปล่า
ผมไม่แล้วคุณยานี
อุ้ยแรง
เออจบมาเมื่อไหร่เนี่ยลืมตัวเลยเคยแหม
เปล่าที่ถามนี่มันจะย้อนมาว่าจริงๆถ้าเราเคยเรียนหนังสือไม่ว่าแต่ชั้นเด็กยันชั้นโตมันย่อมต้องมีกีฬาสี
อ๋อแต่
ตาละตาตากีฬาสีที่ฉันอยู่สีแดงตลอดค่ะ
นี่ คุณยานีเป็นลีดจำได้ไหมครับเป็นพวงเลยค่ะเป็นพวง
ปากปากนะ
คนละลีดคนละลีด
เมื่อมีการแข่งขันกีฬาสีแน่นอนก็ต้องมีเชียร์ลีดเดอร์มีและต้องมีเพลงเชียร์
อ่า
ง่ายๆเลยค่ะร้องเพลงเชียร์ให้เราฟังสักหนึ่งเพลงก่อนค่ะ
มากเลย คุณสุยครับ
โอ้ย
เพลงเชียร์คุณสุยห้าวิแล้วครับ
สีแดงสู้สู้สีแดง
สีแดง
สีแดงไว้เลยสู้ตายสีแดงวิ่ง ตกใจจังเลยอ่ะ
รับไปอีกสี่คะแนนเป็นเก้าคะแนนขาลอยแล้วครับ
โอ้โห
โอ้คุณสุยผมขอสมัครตกใจอ่ะ
มาแรงแซงโค้งจังเลยอ่ะ
มาแรงแซงโค้งนะครับ
อ๋อสมัยที่พี่เป็นเชียร์ลีดหนูก็ร้องเป็นประธานเชียร์
อ่าอยู่สีแดงเหมือนกันนะ
เธอก็เลยว่า โอ้โหแล้วเป็นยังไงล่ะคุณคุณนีโน่
สีเหมือนกันเลย คุณนีโน่ปกติไวนะ
นี่ พี่โต๊ะให้พี่โน่เขาลองร้องหน่อยได้ไหม
ทำไมคุณนีโน่กดไม่ทันเลยล่ะคะ
ปกติกดเก่งนะ
เออวันนี้กดไม่แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณนีโน่กับคุณนกแหมคุณโน่กับคุณนกไม่ต้องเสียใจ
แบบปุ๊บ
ครับ
มองไปตรงนั้นณจุดนั้น
เห็นไหม
เช็คของขวัญจากรายการมูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็รออยู่ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
และคุณผู้ชมครับจะได้รับทุนการศึกษาง่ายๆอีก หนึ่งหมื่นบาท
นี่ค่ะมองไปตรงนี้
นี่ วี โอ Whisky ไทยนะครับจะมอบทุนการศึกษาให้
มอบทุนการศึกษา
ง่ายๆเพียงแต่เขียนไปรษณียบัตรเข้ามาเขียนชื่อที่อยู่ของคุณให้ชัดเจนนะครับและถ้าเกิดว่าเรากำหนดตัวอักษรและ
แล้วจับมาตรงตัวอักษรชื่อตรงกันที่เรากำหนดไว้มอบไปเลยแสนบาท
รับทันทีหนึ่งแสนบาทง่ายๆเขียนเข้ามากันเยอะๆนะครับ
โอ้ค่ะและในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณนีโน่กับคุณรัชนกมากขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณมาก
สนุกสนานเหลือเกิน
ตุ๋ยสู้ๆนะนอนหนูไปหมดแล้ว
และเราก็ได้ผู้ที่เข้าไปรอบแจ็คพอตตู้เพลงแน่นอนแล้วเธอจะได้ home theater จาก Panasonic สามแสนบาทหรือไม่สักครู่เดียวครับ